หากใครต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100%แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันนะครับบวก 8 นะมูลค่าทีมประมาณอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านล้านเลยนะครับนะเป็นบวก 8 ที่บอกเลยว่าสวยมากนะในยุคปัจจุบันนะครับนะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะสำหรับแมนยูยุคปัจจุบันนะครับบวก 8 โหดๆเลยนะ ไปดูกันไปโอเคก็นี่เลยนะเป็น full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยุคปัจจุบันนะครับมา 2023-2024 นะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เน้นไปทางบวก8อย่างแรดฟอร์ดนี่คือมันแค่บวก5เนาะเพราะมันปี top สุดแล้วมันบวก5นะก็ถือว่าตัวหนึ่งนะแล้วก็โอนาน่าให้อีกตัวหนึ่งบวก6เนาะ ก็ตัวแรกนะครับมาซิยาวนะกองหน้านะครับจริงปัจจุบันเป็นฮอยลุนไงแต่ว่า มีแค่23 PL ที่เก่งแต่ว่า23 PL ก็เพิ่งมาด้วยเนาะก็เลย เป็นมาซิยาว WC ไปก่อนละกันนะครับนะ ก็พลังประมาณนี้นะพลังแฝงก็ใส่ประมาณนี้นะมาซิยาวก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะโอเคอยู่แต่เรื่องยิงบางช็อตก็ยิงดีบางช็อตก็ยิงกากนะครับมาซิยาว แล้วก็ได้ speed ต้นเนี่ยบวก13ด้วยนะ ฟูด บูท full แมนยูปัจจุบันนะจะได้ speed ต้นบวก13นะโคตรเยอะเลยนะครับก็มากครับ speed ต้น136อ่ะนะที่เหลือก็พอใช้ได้แล้วกันเนาะ ราคาหมากปีนี้ก็200,000 ล้านนะครับผม WC บวก5เอ้ยบวก8แล้วก็กลางรุกครับผมบูโน่ ฟ r นันเดสปีแคปนะครับบวก8นะปีนี้ก็ใช้ได้อยู่นะบูโน่ปีนี้นะครับ พลังแฝงก็ยิงไกลยิงปั่นเนาะ playmaker เนาะแต่จริงอยากให้เล่นสัก21U พลังแฝงมันจะครบกว่านี้นะเรื่องการจ่ายนะครับปีนี้ได้เน้นการยิงมากกว่านะครับ ก็ speed ต้นบวก13เหมือนกันนะเยอะมากนะยิงไกลบวก10อะไรอย่างนี้เนาะ นะบูโน่ก็ใช้ได้เป็นตัวจ่ายตัวยิงนอกกรอบนะครับ ราคาก็500,000 ล้านนะบูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ ปีกสองข้างนะเป็นรัดฟอร์ดกับอันโตนี่นะครับผม ผู้รัดฟอร์ดนี่ speed ต้น139อ่ะถ้าอัพอีกสักหนึ่งเป็น140เลยเนี่ย แล้วก็อันโตนี่นะครับ speed ต้น141นะ โคตรเยอะ นะครับความเร็ว133เท่ากันด้วยนะโอ้โห เรื่องยิงแรดฟอร์ดจะดูดีกว่านิดนึงนะแอนโทนีจะได้เรื่องเปิดบอลกับยิงโค้งเนาะยิงปั่นที่โกงกว่าเนาะก็แอนโทนีก็รู้ๆกันอยู่นะครับ พลังแฝงประมาณนี้เลยนะ มีปั่นมีหลังเท้าอะไรพวกนี้มีพุ่งล้มนะแอนโทนีนะแรดฟอร์ดก็มีเลี้ยงเร็วนะครับ ราคาแรดฟอร์ดก็ต้องตีเอาเนาะ TS 2 ล้านล้านบวก1ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ซื้อบวก1ไปตีเอาเนาะ อันโทนี่ก็บวก8 21U อยู่ที่600,000 ล้านนะครับประมาณนี้ กลาง2คนครับผมโซเฟียนัมราบัตกับคาเซมิโร่ ซึ่งเป็นตัวที่ถือว่าโอเคเลยทั้งสองคนนี้อัมราบัตก็ LL นี่คือก็เป็นรอง top เนาะ คาเซนี่ก็น่าจะ top สุดแล้วที่หาบวก8ได้นะครับ 21U พลังมันดีมากความเร็ววิ่งนี่มันเยอะนะครับ นะเรื่องยิงไกลอะไรก็ใช้ได้อยู่นะเกมรับก็แดงหลายอันอยู่แล้วนะครับคาเซ อัมราบัตก็เป็นตัวแบบห้องเครื่องนะวิ่งไล่ประมาณนี้เนาะ นะพลังแฝงก็เป็นประมาณนี้เลยนะอัมราบัตคาเซก็ตัดบอลได้ยิงไกลได้ นะราคาอัมราบัตที่ 260,000 ล้านครับคาเซ2ล้านล้านนะครับผมโคตรแพงแต่ก็เก่งมากนะครับคาเซมิโร่ นะ มาที่แบ็กสองข้างก่อนเลยนะเลกิลอนนะครับกับดาโล เลกิลอนก็ LL บวก8นะดาโลก็ 21U นะครับ top สุดแล้ว นะครับผมเลกิลอนก็เพิ่งได้ boost มาแมนยูด้วยยืมตัวมาเนาะ โอเค ก็พลังใช้ได้อยู่ได้ speed ต้นเพิ่มอะไรด้วยความเร็ว136นี่เยอะมากนะความคล่องความอะไรงี้เนาะ เปิดบอลดีอะไรดีพลังแฝงก็เลี้ยงเร็ว early cross ดาโลก็เลี้ยงผ่านอย่างเดียวนะ ราคาเลกิลอน200,000 ล้านดาโล150,000นะครับประมาณนั้น จริงแบ็กซ้ายจริงต้องเป็นลูกชอนะแต่ว่าเจ็บนะครับเป็นดาโลเป็นเลกิลอนไปก่อนแล้วกัน เซนเตอร์คู่กันครับผมลิซันโดมาติเนสกับวารานนะครับ วารานนี่อยากให้ ID เจ้าของ ID เขาเปลี่ยนไปสัก WC นี่กำลังดีเลยนะถ้ามีงบเสริมในอนาคตนะ WC น่าจะเก่งกว่า E 1นะครับผม แต่ถ้างบเหลือจริงก็ BTB จะโหดมากเลยนะคู่กับมาติเนส SPL ก็ถือว่า ใช้ได้นะ มาติเนสก็เป็นตัวเล็กวิ่งแบบวิ่งไล่แซะมากกว่าเนาะมงไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ได้วิ่งไล่แซะไล่ชนเนาะมันก็เข้าบอลแน่นเหมือนกันนะครับ วันนี้นะค่าพลัง แฝงก็ประมาณนี้นะครับ ราคามาติเนสอยู่ที่400,000 ล้านนะแต่ก่อนมันเกือบล้านล้านอ่ะ มันลงมาเนาะเป็น400,000 ล้านก็ใช้ได้อยู่ วารานอยู่ที่85,000 ล้านเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่า 22U บวก6ด้วยก็ถือว่าดีขึ้นนะ พลังก็ประมาณนี้บางทีก็เซฟบ้างบางทีก็ไม่เซฟบ้างแต่ก็โดยรวมก็ใช้ได้นะต้องเล่นปีนี้แหละปีนี้มัน top สุดแล้วไงโอนาน่านะครับ นะราคาบวก6ก็แสนล้านนะก็แพงนิดนึงแต่ก็นี่แหละโอนาน่าก็ถ้าบวก8ก็800,000นะพลังก็130อะประมาณนั้น อาจจะ132ด้วยซ้ำบวกอีกเป็น7 stat อะไรเงี้ย นะครับ ประมาณนี้นะโอนาน่า นะ11ตัวจริงประมาณนี้นะครับสำหรับแมนยูยุคปัจจุบันเนาะสำรองมีจาดอนซันโชนะบวก10นะ E เป็นบวก10นะครับใส่พลังแฝงเลี้ยงเร็วไปเนาะเนี่ยเราก็เลือกใส่ได้เลยอยากใส่อะไรนะครับงูอะไรต่างๆ early cross ยิงไกลใส่ได้หมดนะบวก10นะครับ โอเคเนาะถือว่าดีเลยนะพอเป็นบวก10นะ ราคาบวก10ก็แสนล้านเท่านั้นนะครับแต่น่าจะต้องมีนอกหน่อยเนาะบวก10นะครับ เมสันเมาส์ E21 นะครับอีลิกเซนนะ SPL แม็กโทมิเน่ 21U แม็กไกว E21 นะครับแฮร์รี่แม็กไกว ลินเดเลิฟวันวิซาก้าวันนี้นะปัจจุบันนี่ครบเลยนะลุกชอนี่นะ ลุกชอฟันเดอร์เบกมาลาเซียนะครับจอห์นนี่อีเวนนะประมาณนี้เนาะ อีเวนปีนี้จริงๆอยากให้สักบวก9อ่ะ ถ้าบวก10ได้ก็จะดีนะแต่ถ้าต้องบวก9อ่ะไม่งั้นบวก8แม่งเล่นไม่ไหวพลังน้อยไปเนาะอีเวน ประมาณนั้นนะครับสำหรับแมนยูปัจจุบันเนี่ยการาโชก็เป็นบวก5อยู่นะถ้าบวก8ก็จะดีกว่านี้นะครับ8จริงก็ยังเล่นไม่ได้ต้องรอพวก23อะไรพวกเนี้ยน่าจะดีกว่าเนาะ นะประมาณนี้นะครับสำหรับแมนยูปัจจุบันนะถือว่าสวยนะเอาจริงเล่นโดยรวมก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะถ้าที่ลองเล่นมานะครับค่าทีมก็เนี่ยประมาณ10ล้านล้านนะ โอเค team color แมนยูนะครับ11คน OVR บวก3 speed ต้นบวก3ยิงไกลบวก3นะพลังแบบ boost ดีนะ แล้วก็แมนยูปัจจุบันนะครับ boost 22 23นะ8คนยืนตำแหน่งบวก3 speed ต้นบวก3ความอึดบวก2เข้าปะทะบวก2นะดีมากนะครับ บวก boost ดีมาก speed ต้นมันไปบวก13กันเลยโคตรเยอะนะ ประมาณนี้นะเนี่ยอย่างโอ้โหมันบวกเยอะจริง speed ต้นบวก13อ่ะ โคตรเยอะนะครับไม่เคยแบบ boost แมนยูนี่เป็นและบวกปัจจุบันด้วยแม่งเยอะมากนะครับ speed ต้น141อ่ะโคตรเยอะ นะ เดี๋ยวดูแผนแท็กติกกันเป็นประมาณนี้นะแผน B แท็ก1นะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผม แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ บทบาทนักเตะกัปตันก็บูโน่เนาะลูกโทษก็บูโน่เตะมุมก็เลกิลอนนะบูโน่แล้วกันฟรีคิกก็บูโน่นะเหมาหมดเลย <laughs> นะ โอเคเดี๋ยวดูไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันกันนะว่าทีมนี้ว่าจะโหดขนาดไหนนะบวก8ด้วยนะ ไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันบวก8นะครับ ก็ช็อตนี้นะครับผมบูโน่เปิดติดยังได้เตะมุมอยู่ครับ มาที่บูโน่ครับไปยืนเตะมุมเลยโยนโค้งๆมาตรงนี้มงแล้วประตูเซฟ ช็อต2ยังได้ที่แรดฟอร์ดครับผมซัดซ้ายเข้าไปโอ้โหชนเสาเข้ามาครับแรดฟอร์ดนะ เขาซ้ายนี่คือเป็นตัวยิงแรงอยู่แล้วนะซ้ายขวานะครับเนี่ยลูกนี้ซ้าย volley แบบ half volley เข้าไป พุ่งชนเสาโอ้โหเหลี่ยมในเข้าไปเลยนะแรดฟอร์ดสวยงามครับ นะก็โดยรวมทีมนี้ก็คือมันก็เหมือนปัจจุบันเลยแล้วมันเล่นได้จริงด้วยนะเพราะว่ามันบวก8ด้วยแต่ละตัวนะครับสวยงาม และช็อตนี้แอนโทนียิงติดบล็อกครับผมสอดเข้ามาในกรอบ และอีกฝั่งเขาจะสวนกลับ ยังไงเลกีลอนอ๋อยังได้อยู่ครับมาร์ติเนส อัมราบัตมาให้บูโน่ บูโน่ต่อไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไหลมาที่บูโน่และอัมราบัตสอดมามีพื้นที่ก็ปั่นตรงนี้เข้าไปครับผมโซฟิยานอัมราบัต นะเนี่ยอัมราบัตก็ LL นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่คือถ้าโหดกว่านี้ต้องเป็นปี PTY แต่ว่ามันแพงมันบั๊กด้วยนะปีนั้นนะครับ แล้วตอนนี้ตักมาที่แรดฟอร์ดหลุดมาตรงนี้ขอปั้นเองติดบล็อกนะครับ ยังได้ที่เตะมุม เลกิลอน ว่ายังไง โยงโค้งๆมามงตรงนี้ ได้ที่อันโตนี่นอกกรอบเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหคือชีวิตจริงอันโตนี่ถ้ามันยิงหักข้ออย่างนี้อาจจะเข้าหลายลูกนะเพราะเขาแบบ ทุกทีมันจะตัดเข้าไปซ้ายแล้วก็ปั่นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเปลี่ยนใจมาเป็นหักข้ออาจจะเข้าก็ได้นะเพราะประตูเขาเล็งที่เสาไกลแล้วอะไรประมาณนั้นนะคิดว่าแอนโทนีจะปั่นอะไรประมาณนี้ถ้าลองเปลี่ยนไปลองหักข้อดูอาจจะเข้าได้หลายลูกอยู่เนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วช็อตนี้ไหลมาที่อัมราบัตนะมาที่อันโตนี่เข้าเหลี่ยมซ้ายปั่นโค้งๆเรียบร้อยเลยครับผมนะ อันโตโน่ของเรานะครับเห็นปะบอกแล้วเข้าซ้าย มีเหลี่ยมปั่นเข้าซ้ายก็เรียบร้อยเลยนะอันโตนี่นะครับ 21U ก็ใช้ได้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยปั่นโค้งๆเข้าไป ตอนนี้บูโน่มาที่อัมราบัต ตักข้ามมาที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดหลุดมาปาดมาตรงนี้ย้อนกับหลังอัมราบัตยิงติดบล็อกติดเซฟครับผมได้เตะมุม เลกิลอนก็เปิดโค้งๆเข้าไปแม็กควายตั้งมาให้ดาโลเรียบร้อยเลยครับผมแฮร์รี่แม็กควายก็แอสซิสต์นั่นลูกนี้นะ
Harry Maguire.
โอ้โห ดาโลก็มงตรงนี้นิ่มๆเลยนะครับจะจ่อหน้าประตูนะครับ ช็อตต่อมาครับอีกฝั่งขึ้นเกม จ่ายมาติดแรดฟอร์ดครับเลกิลอน ไหลมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดรอบูโน่ทำทางไหลตามช่องบูโน่โลไดเข้าไปเลยครับผมบูโน่เฟนเดสนะครับ คือปีเนี้ยปีแคปก็ถือว่าเก่งนะแต่ถ้า 21U คือพลังแฝงมันจะดูดีกว่านะเรื่องการจ่ายนะปีนี้จะได้เรื่องการยิงนะครับประมาณนั้น นะหลุดมาตรงนี้สอดเข้ามาแล้วก็โลไดเข้าไปสวยงามครับ ตอนนี้คาเซมิโร่ครับมาให้ฟันเดเบกเนี่ยตัวฟันเดเบกไม่ได้ลงเลย <laughs> ลูกชอ ฟานเดเบกไปที่ลูกชออีกทีหนึ่ง มาให้บูโน่มีพื้นที่นอกกรอบขอลองหน่อยละกันก็เรียบร้อยเลยครับผมบูโน่แฟนเดสนะ โอ้ยิงไกลยิงปั่นนอกกรอบไปคือคมๆอยู่แล้วนะบูโน่นะครับ และปีแคปปีนี้ก็มียิงโค้งยิงปั่นด้วยก็เลยได้อยู่ ตอนนี้ตัดได้ครับมาที่แอนโทนีเลยครับหลุดมาตรงนี้ แอนโทนีตัดเข้าซ้ายย้อนก่อนครับผมคาเซมิโร่ มาซิยาวไหลต่อบูโน่ยิงติดเซฟตรงนี้ยังได้ซ้ำอยู่ครับผมโอ้โหเกือบไปได้นะ โอ้โหบูโน่เฟร์นันเดสนะครับ มันก็เข้าทำกันสวยดีเหมือนกันนะทีมนี้น่าเล่นนะใครที่ สาวกแมนยูซึ่ง ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังชนะได้ประมาณนั้น <laughs> นะก็ลองไปจ่ายกันดูได้นะครับ แต่ช็อตนี้หมากยึกยักอยู่คนเดียวครับดึงบอลมา คึงเข้าไปในกรอบหนึ่งทีแล้วไหลมาให้บูโน่ตรงนี้นิ่มๆเลยครับผมหมากเขาพาทัวร์ให้นะ โอ้โหเขาเลี้ยงมาจ่ายให้บูโน่สวยๆเลยนะครับผม <laughs> นะช็อตต่อมาครับบูโน่ เห็นแรดฟอร์ดแล้วไปแล้วครับมาคาแรดฟอร์ดไปแล้วครับ แรดฟอร์ดดึงจังหวะก่อน ไหลชิปให้บูโน่ตรงนี้มาให้หมากแล้วดูยิงโอ้โหงามไส้ <laughs> นะนี่คือช็อตแบบนี้คือกะว่าจะไม่ตัดมาให้แล้วแต่คือแบบตัดมาเลยดีกว่ามันน่าจะต้องเห็นหน่อยอะไรประมาณนั้นว่าหมากมันยิงยังไงแล้วดูดิช็อตนี้อีกฝั่งขึ้นมาเกือบจะยิงเข้านะครับเข้าซ้าย แล้วมันเป็นช็อตต่อเนื่องพอดีนะแม็กควายก็ไหลมาให้ดาโลนะขึ้นเกมสวนทันทีนะครับอันโตนี่ มาให้คาเซแล้วดาโลสอดไปแล้วครับตรงนี้สวยงาม ไหลต่อที่บูโน่เฟรนันเดสไหลมาที่มากแล้วมาก assist ให้แรดฟอร์ดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผมนาทีบาป90+2เขาแก้ตัวให้นะมากเมื่อกี้จากที่เขายิงจ่อๆควรจะเข้าไปแล้วจบไปแล้วนะครับลูกเมื่อกี้ โอ้โห <laughs> นะครับ แล้วตอนนี้อันโตนี่ชิงกับบูโน่ครับผมมาที่อันโตนี่เข้าซ้ายไหลมาที่บูโน่มูนโดนลุม2คนครับ แล้วช็อตนี้ปามาที่โอนาน่าแล้วมาที่บูโน่ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับคาเซมิโร่ตัดได้นะครับ แล้วเมื่อกี้กูพากอะไรของกูวะ <laughs> นะช็อตเมื่อกี้คือคาเซมิโร่ตัดได้นะโอนาน่าปาพลาดประมาณนั้น ก็บูโน่ก็ซัดเต็มข้อไปเลยนะครับ ช็อตนี้เปิดมาโอนาน่าฝั่งเราก็เซฟ และช็อตสวนแล้วมาร์กซิยันโอ้โหคนเดียวเลย1 ต่อ 1 1 ต่อ 1ยังไงมาซิยาวขึง1ทีขึง2ทีและเสียบอลโอ้โหไอ้งามไส้ <laughs> โอ้โห แล้วตอนนี้เติมมาข้างล่างเลกิลอนแย่งมาให้ได้ครับไปละ มาให้บรูโน่เฟรนันเดส แรดฟอร์ด มาให้เลกิลอนแล้วบรูโน่สอดมาตรงนี้ บรูโน่ตัดเข้าในแล้วได้อยู่พอดีแล้วปาดมาถึงแอนโทนีครับผมโอ้โหสอดมาข้างหลังคือจะปาดให้มาร์ซิยาวแต่มันปล่อยเว้ย ไม่เข้าใจว่ามันปล่อยเพราะอะไรนะช็อตนั้นก็งงเหมือนกันดีนั่นมีแอนโทนีวิ่งมาตรงนี้นะครับไม่งั้นเสียแบบเสียโอกาสฟรีเลยประมาณนั้นโอ้โห <laughs> นะแล้วตอนนี้ฝั่งขึ้นเกมมา ชิงกันวาลานตรงนี้โอนาน่ายังเซฟไปได้อยู่ แล้วเลกิลอนเกือบตัดได้ ยังไงเปิดเข้ามาวารานเคลียร์ไปแล้วช็อตสวนครับบูโน่เฟรนันเดส เห็นมาซิยาวทำทางไม่ให้ข้างล่างก่อนที่แรดฟอร์ด มาครับแรดฟอร์ด ไหลต่อบูโน่และอันโตนี่หลุดมาตรงนี้ อันโตนี่ล็อกหนึ่งทีปาดมาให้มาซิยาวยิงติดยังได้ซ้ำอยู่ที่แรดฟอร์ดโอ้โหบ้าไปแล้วช็อตเมื่อกี้จะจ่อมันยิงชนคานเลยมาซิยาวเห็นปะ โอ้โหโคตรจ่อเลยนะ ยังยิงชนคานเลยโอ้โหก็ประมาณนี้กันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคือถ้าในอนาคต มีฮอยลุนแบบปีนโหดมาก็เอามาแทนมาซิยาวแล้วกันนะมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ามาซิยาว นะครับมันก็ถือว่าเล่นได้แต่ว่าโดยรวมมันก็ นะตามที่เห็นนะครับตามไฮไลท์เลยเนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับลิซันโดก็สไลด์เขาให้ลูกนี้
Upside down.